สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้เวลา
เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กระแสชนะวงศ์นายกสภามหาวิทยาลัยนครพนมพร้อมคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยนครพนมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารและพัฒนาการศึกษาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจและทรงสืบสานงานด้านการศึกษาตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงให้ความสำคัญและทรงสนับสนุนการศึกษาแก่เยาวชนตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดารจำนวนหกแห่งและทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ รวมทั้งพระราชทานวัสดุอุปกรณ์การศึกษาที่ทันสมัยกับพระราชทานพระราชดำริให้ตั้งมูลนิธิการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทส และทรงรับเป็นองค์ประธานกรรมการมูลนิธิ พร้อมกับพระราชทานพระบรมราโชบายและแนวพระราชดำริเกี่ยวกับการจัดการศึกษานับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานนับประการแก่การพัฒนาการศึกษาของไทยอันเป็นคุณประโยชน์แก่ราษฎรที่ทรงปฏิบัติเป็นเวลายาวนานมาโดยตลอด